สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแม่พึ่งอีกแล้วนะคะใน pjas J Channel ค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะ แม่จะมาเตือนนะคะ แม่ลองซื้อสกุชชี่พีชมาจากที่ที่หนึ่งนะคะ ไม่ขอระบุนะคะ แต่พอแม่แกะออกมานะคะ อันนี้ยังสวยงามอยู่ใช่ไหมคะ แบบนี้อยู่ใช่ไหมแต่พอแกะออกมานะคะ ดูนะคะมีตำหนิเยอะมากเลยค่ะ ดูสิ ดูสิคะเกือบทุกอันเลยนะคะ อันนี้แกะมาแล้วประมาณ 3 อันนะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยนะคะ อันใหม่ ๆ เลย ดูทุกคนค่ะ คือมันอยู่ตรงที่มันเป็นสีเหลืองๆที่แผ่นห่อหุ้มพีชอะค่ะ เดี๋ยวเราลองมาแกะอันใหม่เลยนะคะ อันนี้นะคะ แม่ยังไม่ได้แกะนะคะ มันจะอยู่ตรงช่วงแถวเนี้ยค่ะ สีเหลืองๆนี้ค่ะ เราจะมองไม่เห็นใช่ไหมเวลาอยู่ในแพ็กเกจอย่างนี้ จะมาเตือนนะคะ เดี๋ยวแม่จะแกะให้ดูนะคะ คือถ้าซื้อก็รบกวนเช็คของด้วยนะคะ เพราะว่าเราเสียตังค์นะคะ ของมันแพงนะ แกะออกมาแล้วนะคะไหน โอเค เอาออกมาแล้วนะคะ ออกมาแล้วนะคะ อันนี้เห็นไหม รู้สึกว่าแพ็กเกจจะไม่โอเคเท่าไหร่ มันหลุดออกมา แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาแกะดูนะคะ ว่าตรงข้างๆจะเป็นเหมือนกันอีกไหม นี่ค่ะ มันไม่โอเคเลยนะคะ นี่เห็นไหม มันมีตำหนิเยอะมากอะ่ะ ดูสิ อันนี้ มันไม่โอเคสำหรับราคาที่เราจะซื้อของเลยนะคะ ดู มันคืออะไรนี่ เราเสียตังค์ต้องเยอะ แล้วได้มาแบบนี้ ต้องเช็คนะคะ เวลาซื้อของนะคะ เตือนนะคะ นี่นะคะ แม่ลงทุนซื้อมาให้ดูนะคะ ชิ้นหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะ เดี๋ยวลองแกะชิ้นต่อไปเลยนะคะ ชิ้นนี้นะคะ ยังไม่ได้แกะนะคะ เวลาซื้อต้องเช็คนะคะ เพราะว่าได้ไปแล้วเราจะหงุดหงิดนะคะ ถ้าของมันไม่โอเคนะคะ แกะชิ้นนี้ เดี๋ยวมาลุ้นซิว่ามันจะเป็นแบบไหน โอเค นี่นะคะ โอเค เรามาแกะแล้วนะคะ 1 2 3 เปิดมาแล้ว เป็นอีกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ มันจะซ่อนไว้ในนี้นะคะ ทุกคนค่ะ มันคืออะไรนี่ เดี๋ยวให้ดูของแม่นะคะ ที่แม่ซื้อมา มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่า เอาที่แม่ไปเล่นอะไรมาเยอะแยะแล้วนะ รอสักครู่นะ เดี๋ยวแม่ไปเอาของแม่มาก่อน แป๊บนึงนะคะ อันนี้คือสกุชชี่ของแม่นะคะ ที่โดนชำแหละอะไรมาเรียบร้อยแล้ว ตกตึกอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ ดูข้างๆสิคะ เห็นไหม แม่เล่นจนเย็นมันยังไม่เป็นเหมือนอันนี้เลย เทียบกันทุกคนค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เล่นมานานแล้ว ไม่เป็นไรนะ อันนี้เพิ่งแกะเมื่อกี้ดู คืออะไรคะ ดูอันนี้ เทียบชัดๆเลยนะคะ มันไม่เหมือนกัน มันไม่โอเคนะคะ เห็นไหม เวลาบีบต่างกันด้วย เส้นไม่เหมือนกันนะคะ ดูชัดๆเลยนะคะทุกคนค่ะ เส้นไม่เหมือนกันนะคะนี่ของแม่นะคะ อันนี้อีกอย่างนึงค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้มันไม่สโลว์แล้วนะ เพราะว่ามันโดนมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเอาไปแช่น้ำด้วย แล้วเอาไปดองยา ลดทับอะไรต้องหลายอย่างนะคะ มันไม่สโลว์แล้ว เพราะข้างในมันไปแช่น้ำ แต่ดูเวลากดนะคะ เห็นไหมคะ เส้นไม่เหมือนกันเลยค่ะทุกคนค่ะ สีก็ไม่เหมือนกันนะคะ เวลาซื้อของนะคะ ระวังด้วยนะคะ ทุกคนแม่มาเตือนนะคะ ดูสิ มันไม่ใช่ เดี๋ยวให้ดูตรงใบไม้ ให้ดูตรงใบไม้นะคะ ดู แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาแกะอันต่อไปดีกว่า คือแม่ลงทุนซื้อมาเยอะมาก อันนี้สีเหลืองนะคะ อันนี้สีเหลืองนะ เสียงดังหน่อยขอโทษนะคะ แม่แกะออกมาแม่ก็รู้สึกไม่ดีอ่ะ แต่ก็ทำใจแล้วไม่เป็นไร โอ้ยโอ้ยขอโทษค่ะ นี่เลยนะคะ เห็นไหมคะทุกคนค่ะ มันจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนเวลาซื้อพีชให้ระวังด้วยนะคะ เป็นคำเตือนจากแม่พึ่งนะคะ ก็ยังไงชอบไม่ชอบคลิปนี้แล้วก็ถ้าถูกใจก็ติดตามแม่พึ่งด้วยนะคะ